สวัสดีครับ วันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือแบรนด์จากประเทศจีนนะครับผม ตัวนี้มีชื่อแบรนด์ว่าเหมยจู้นะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่าเหมยซูก็ก็ได้แล้วแต่เรียกนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า เอ็ม สอง Note นะครับผม อ่า อันนี้ก็มีสองสีด้วยกันนะครับ ก็คือสีขาวอย่างนี้นะครับ หน้าดำหลังขาว กับอีกตัวนึงก็คือหน้าดำหลังดำแบบนี้นะครับ นะครับ มีด้วยกันสองสีนะครับ ตอนนี้ ต่อมานะครับ เรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือช่องลำโพงสนทนานะครับผม ถัดมาคือตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ขวาสุดนี่คือกล้องหน้านะครับความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ หน้าจอนะครับ ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม ขนาดใหญ่มากนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ สิบหก ล้านสี แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยีหน้าจอ สอง ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยคือด้านในเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า IXO นะครับผม เป็นเทคโนโลยีที่ เอามาใส่ในตัว เอ็ม สอง แล้วเนี่ย ใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัว iPad Air นะครับผม IXO เนี่ยมันดียังไงก็คือมันเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ทำให้กินไฟน้อยลง แล้วก็สีสันเนี่ยสดขึ้นนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ย ใช้ใน iPad Air เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง มั่นใจได้นะครับว่าสีสันของภาพที่ได้จากตัว เอ็ม สอง Note เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวกระจกชั้นที่เราทัชสกรีนเนี่ยทำมาจากตัว Corning นะครับ Gorilla Glass สาม ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้ดีกว่ารุ่นเดิมก็คือ มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็รอยที่เกิดจากการขีดข่วนเนี่ยสามารถเช็ดแล้ว รอยมันบางลงได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น multi-touch ทั้งหมด สิบ จุดด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็คือข้อดีนะครับของตัว เอ็ม สอง Note สำหรับตัวหน้าจอนะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับก็จะเป็นตัวปุ่ม Home นะครับผม ซึ่งปุ่ม Home เนี่ยสามารถใช้งานได้สองส่วนด้วยกันก็คือกดเข้าไปเลยนะครับ หรือจะเป็นแบบทัชสกรีนก็ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ กล้องหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ใช้เลนส์ของ Samsung นะครับผม มาพร้อมกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ช่วยให้เราถ่ายรูปได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ตกแต่งรูปได้สวยงามขึ้น มีทั้งโหมด Beauty หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion พวกนี้เนี่ย มีมาให้ในตัว เอ็ม สอง Note นี้ครบครันนะครับผม ถัดมาคือตัวแฟลชนะครับ ตัวนี้สังเกตว่าจะเป็นแฟลชสองสีนะครับผม ซึ่งแฟลชสองสีเนี่ยข้อดีก็คือช่วยให้ภาพที่เวลาเราใช้แฟลชถ่ายเนี่ยภาพออกมาดูสมจริงแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่นะครับ วัสดุทำมาจากพลาสติกนะครับ ตัวนี้ มีสองสีด้วยกันก็คือสีขาวนะครับ กับสีดำนะครับณตอนนี้มีสองสีแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเพลนๆนะครับ ด้านหลัง ตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม ถัดมาก็คือจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องนะครับมีขนาดความบางนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผม ถือได้ว่าบางนะครับผมสำหรับตัว มือถือปัจจุบันนี้นะครับ ตัวเครื่องด้านข้างขวานะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผม ตัวเครื่องด้านบนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ รูหูฟังนะครับ ขนาด สามจุดห้า มิลนะครับผม ตัวเครื่องด้านข้างประกอบไปด้วยนะครับ ช่องไมค์สนทนานะครับ ถัดมาคือช่องชาร์จไฟนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้สายแบบพวกซัมซุงปกติเลยนะครับ ถัดมาคือตัวลำโพงนะครับ สายเรียกเข้าต่างๆนะครับผม ตัวนี้ ครับสำหรับตัว เอ็ม สอง Note นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้สองซิมนะครับผม ตัวถาดใส่ซิมเนี่ยรองรับแบบนาโนซิมนะครับ จุดเด่นของตัว เอ็ม สอง Note เนี่ยก็คือ สามารถรองรับ สี่จี ได้ทั้ง ทุกระบบนะครับที่บ้านเราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่จี ที ดี แอล ที อี นะครับ หรือว่าจะเป็น เอฟ ดี ดี แอล ที อี เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ครบนะครับ พูดง่ายๆก็คือ True ดี แท็ก เอ เอส เนี่ยสามารถใช้งานได้เลย รวมทั้งนะครับ ตัว ถาดใส่ซิมเนี่ยสามารถรองรับ สี่จี เนี่ยทั้งสองซิมนะครับ สามารถใส่ซิมไหนก็เล่น สี่จี ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเลือกว่าต้องใส่แต่ซิมหนึ่งถึงจะเล่น สี่จี ได้นะครับผม อันนี้คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถาดใส่ซิมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลูกผสมนะครับ สามารถที่จะใส่ซิมหนึ่งซิมก็ได้นะครับ และอีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็นการใส่ซิมการ์ด แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับผม ก็ใครที่ไม่ต้องการใช้สองซิม แต่ต้องการพื้นที่ในการเก็บ ไฟล์เพลงไฟล์ภาพไฟล์หนังเนี่ย เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถใส่ซิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เช่นกัน ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบนะครับ อุปกรณ์ในกล่องประกอบไปด้วยนะครับ ที่เสียบสายไฟนะครับผม หรือว่าที่ชาร์จไฟบ้านนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับผม นะครับ ใช้แบบเดียวกับของ Samsung ได้เลยนะครับ เข็มจิ้มซิมนะครับผม แล้วก็ตัวคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ นะครับ